สวัสดีครับ อ่า มื้อนี้ผมก็มารีวิวนะครับ เอ่อ ตู้ เมทัลชีตประกอบนะครับ ทรง เอ่อ ถ้าเป็นทรงทางการเนี่ยเขาเอิ้นนอร์ดิกนะครับ แต่เป็นทรงบ้านผมเอิ้นก็เป็นหลักกิโลแล้วนะครับ นะครับ ผู้ใดสนใจนะก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ตู้ใบนี้ขนาด สองจุดสี่ คูณ สามจุดหก นะครับ ทั้งนี้ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเนี่ยผมจะเฮ็ดเป็นกระจกเกือบเบิดนะครับผม ด้านหลังก็มีกระจกลูกฟักช่องหนึ่งนะครับ แล้วก็มีหน้าต่างสองบานนะครับ ทางซ้ายและขวานะครับผม ตู้ใบนี้เป็นใบแรกที่ผมเริ่มงานนะครับ บ่ทันมีของลูกค้าคนใดนะครับ เพราะว่าผมเฮ็ดขึ้นมาเป็นตัวโชว์นะครับ ผู้ใดสนใจก็จับจองได้เลยนะครับ ถ้ามั่นใจนะครับว่าทางผมเฮ็ดแล้วมัน เอ่อ ตอบโจทย์ถูกใจนะครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มอยู่หลายทรงอยู่ครับ มีทรงโมเดิร์นแล้วก็นอร์ดิกนะครับ เป็นจั่งซี้นะครับ แล้วแต่ขนาดนะครับผม แล้วแต่ขนาด อ่ะ แล้วก็ทรงกล่องนะครับ นี่นะครับ ช่างนะครับผม ช่างเสียมนะครับ ช่างเสียม <laughs> โอเคครับผม จั่งใดก็ฝากติดตามผลงาน ทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็ทาง TikTok นำครับผม นะ ตู้ใบนี้เป็น เป็นใบแรกนะครับ ราคาก็เดี๋ยวผมเปิดใน เอ่อ โพสต์นะครับผม แต่ว่าตู้ใบหน้าอาจจะบ่ได้ราคานี้นะครับ อาจจะอัพราคาขึ้นจักหน่อยหนึ่งนะครับผม โอเคครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมรับฟังครับผม